หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
ถ้าคุณไม่เก่งภาษาอังกฤษก็มาสะกิดผมได้นะครับ
ถ้าไม่ได้ภาษากายให้สะกิดอู๊ดค่ะ
อ่า
ขอขอเว่าเนี่ย
อ่าขอ
บะหมี่ยังมีเกี๊ยวแต่โสดนานเลี้ยว <laughs> ไม่มีใจ
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสด น้าเนกเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และพิธีกรสาวสุดเซ็กซี่ ไอซ์อภิสดา เครือคงคา
มาแล้วครับมาแล้วครับต้อนรับเข้าสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ถูกชะตาท้าหัวใจในรูปแบบพิเศษใช้คำนี้
ค่ะ
จาก สามสิบ สาวโสดหั่นครึ่งเหลือ สิบหก คน
ค่ะ
จะได้เว้นระยะกว้างๆกันหน่อยเพื่อความปลอดภัยนะครับแต่เรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็เห็นความสำคัญนะครับพิธีกรสาวโสดทุกคนนะฮะหนุ่มโสดทุกคนผ่านการตรวจโรคพบว่าปลอดภัยแล้วก็สามารถมา ร่วมงานกันได้ในระยะที่ปลอดภัยแบบนี้คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงครับเราดูแลสุขภาพแล้วก็ไม่แพร่เชื้อแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมดูแลสุขภาพแล้วก็ใส่แมสหลีกเลี่ยงการพบปะในที่ชุมชนแบบนี้เพื่อสุขภาพของพวกเราทุกคน
ค่ะ อ่า ถูกต้อง ค่ะ โอ๊ยนะ แต่พูดถึงเนี่ย พอเวลาใส่แมสกันแล้วเนี่ย แล้วมันจะจีบกันยังไงอะ
อ่าสามสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นแฟน เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ตลอดจะเห็นว่าเราก็มีวิธีการแมสครึ่งหน้ามาอาจจะไม่เห็นความหล่อความสวย
เออ
วี ที อาร์ ช่วยได้
เออ แต่จริงๆ
แต่ความสนุกของเรื่องนี้ก็คือว่าอ่ะคุณก็ปิดครึ่งหน้าผมก็ปิดครึ่งหน้าแล้วก็ปิดครึ่งหน้าปัจจุบันนี้เวลาไปไหนมาไหนเราก็เห็นกันแบบนี้แหละ
ถูก นี่คือชีวิตประจำวันเราใช้ชีวิตกันแบบนี้
อ่า
เราจะแบบว่า เฮ้ย โหย คนนี้เหมือนดูดีว่ะ แต่ไม่มั่นใจ เอ๊ะ เธอ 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 ถอดแมสหน่อยได้ป่ะ เราอยากดูอ่ะ
อะไรอย่างนั้น
ก็ไม่ได้
เราก็จำลองชีวิตจริงนี่แหละครับมาให้พวกเราได้สนุกกันในรายการ
ค่ะ
เอาละและตอนนี้บรรดาออสตาจากหลายซีซั่นกลับมารวมกันอีกครั้ง สิบหก สาวโสดของเรา
เชิญค่ะ
You think that I want you, but not, not babe. You're one in a million, but it's not for me. I'm not into girls with a plastic trace. Don't take it too personally. Yeah. My fault, my bad. The word's out, but you weren't ready for it. Show off, appearance of I got it, but I got, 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 got.
ต้อนรับสาวโสด
สาวโสดคนใหม่นะคะมะลิค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
แนะนำตัวหน่อยมาจากซีซั่นอะไรคะ
มาจากซีซั่นเก้าค่ะ
ซีซั่นเก้าเนี่ยเป็นซีซั่นที่น่าสนใจมาก
ยังไงคะ
เป็นซีซั่นที่เรารวมสาวงามจากหลาย ๆ เวทีประกวด
แล้วตอนซีซั่นเก้าเป็นไงจบสวยไหมคะ
ก็โสดค่ะโพเดียมค่ะ
อ่า
แต่ในชีวิตจริงก็อ่ะก็ได้คุยกับใครบ้างแล้วก็กลับมาโสดอีกครั้ง
ใช่ค่ะใช่
อ่ะโสดเมื่อไหร่ เทคมีเอาท์ ก็ยินดีต้อนรับเสมอแล้วฮะแต่ที่แน่ ๆ ไม่ว่าจะซีซั่นไหน ไม่ว่าจะเป็น edition แบบทั่วไป หรือเป็น special edition แบบวันนี้ก็ตามแต่ทุกคู่อาจจะต้องไปดูใจกันอีกครั้ง ในเกาะสวาทหาสวรรค์แต่บรรยากาศนรกเลยนะฮะ เราเรียกมันว่า Take Me Out Reality ลองไปดูครับ
มีใครใช้ป่ะหินอะ
ใช้ดิพี่เจ๊ว่าอะไรอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
สวยนะหินอย่างเดียว
เฮ้ยเหมือนไอติมเลยน่ะเอาไปเอามาได้นะ
ห่วงผมเป็นคนห่วงผมมาก
ไม่เหมือนผมเลยครับ ห่วงคุณ
อืม
บอกใครอ่ะ
หยอดยับเลยครับผม
ไม่ไม่ลมลมแรงแรง
We find our own nirvana, so run away with me tonight. 'Cause it's
ใส่ไปแผงข้างหลังกันบ้าง
มันจังหวะที่แบบชนกันไปลูกโป่งมันติดที่ตัวเนาะมันเลี่ยงไม่ได้หรอกที่แบบเสื้อจะบิดอะไรเงี้ยเราสายสายเดี่ยวเขาหลุดอย่างเงี้ยเออก็ดูแล้วแบบผูกให้น้องดีกว่าเออเดี๋ยวมันจะโป๊
เบอร์เบอร์ห้าไปจุ๊บจมูกเบอร์เก้าครับ
อุ้ยช็อตนั้นคือหนูแบบขืนนะหนูเอาจริงๆหนูขืนนะถ้าคิดว่าแซบเหรอนี่คิดว่าพี่บีแซบกว่า
ถ้าเกิดเขาโฟกัสที่แดเนียลจริงๆโอกาสแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น
จำไว้นะครับเอาเอาเอาแค่นี้นะครับ
นี่คือโอกาสต้องเล่นตามเกม มันคือเกม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เบาได้เบานะมุกนะ
นี่นี่
ไม่เบาได้เบา เบาเลยนะจ๊ะเบาได้เบานะดูอยู่นะหนูคือนักสู้พุ่งเลยมองหน้ามุสลิมหนูก็พุ่งเข้าไปเลยไม่อยากให้แก้มของคนที่เราชอบแบบไปโดนปากคนอื่นเก็ตไหม
โอ้ยไม่ต้องสู้หรอกอยู่ตรงที่จุดสตาร์ทเหมือนกัน
ไอ้ที่ว่านรกก็คือมีเรื่องให้บีบใจอยู่ตลอด
เนี่ย โอ้ อะไรมันจะแบบดราม่าขนาดนั้น
นั่นแหละครับนั่นที่เห็นนะฮะเป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองไปดูเต็มๆในแอปพลิเคชัน เอ เอส Play เท่านั้น เพราะนั้นสาวๆใช้อำนาจความโสดเต็มที่กับผู้ชายคนนี้ครับหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
You make me sing, yeah. Come on. I just wanna be close to your body, close to your body, close to your body. Oh, I just wanna be close to your body. Give me some sugar, honey, close to your body. Oh, I just wanna be. Oh, I just wanna be. Hey, what you say? Wanna stay in a hotel? Champagne and room service all night. Huh, girl, I know this ain't no plaza, but I think we'll be alright. Ooh, come on.
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วดูจากการเปิดตัวนะแม่
หล่อคมเข้มน่ารักขนตายาวคิ้วดก
โอ้โห อ่าต้องลุ้นกันต่อไปว่าถอดแมสมาจะยังไงจะถูกใจสาวๆหรือเปล่านะเป็นยังไงความรู้สึกคุณตอนนี้หนุ่มโสด
ตื่นเต้นครับแต่ดีใจครับ
อุ้ยคุณพูดไม่ชัด
อ๋อ
ไม่ชัดครับ
อ๋อคุณคุณไม่ใช่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นลูกครึ่งครับ
เป็นลูกครึ่ง
อ่าเอางี้เดี๋ยวครึ่งอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้ครับ
ตื่นเต้นนะ
ก็ก็ได้อยู่ครับ
ก็ได้อยู่นะพร้อมจะแนะนำตัวหรือยังล่ะครับ
ได้ครับได้ครับ
เอาละสาวๆอยากรู้จักคุณนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมไทม์โอบนิธิกาญจนาปรามาภาถ้าคุณไม่เก่งภาษาอังกฤษก็มาสะกิดผมได้นะครับ
อ๋อ
ถ้าสะกิด สะกิดแล้วเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวจะผมจะสอนให้ครับ
เอ่อชื่อไทม์
เอาละไทม์ หนุ่มโสดลูกครึ่งที่พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พูดไทยไม่ค่อยชัดพูดอังกฤษไม่ได้เลยอันนี้คือผมเองนี่ผมเองโอเค เห็นแค่นี้สาวๆเอายังไงดี ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่
ดับไฟ
ดับไฟ ยังไงอ่ะ โอเคดับไฟไปสี่คนเหลือสิบสองคน มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงดับไฟไปสี่คนเลยเอาละ ก่อนที่จะคุยกับคนดับไฟต้อนรับมะลิก่อน
ค่ะ
คุณเปิดไฟ
ค่ะ
ทำไมคนนี้น่าสนใจยังไงคุณถึงเปิดไฟ
ก็ อยากเปิดไอ้ที่ปิดอยู่อะค่ะ
อ๋ออยากเปิดไอ้ที่ปิดอยู่
ใช่ อยากหายโสดด้วยเป็นโรคโสดมานาน
อ่า ไมค์คนนี้เป็นยังไงฮะ
น่ารักหล่อค่ะ หนูมีอะไรจะบอกเขาค่ะ
คุณมีอะไรจะบอกคุณพูดไปเลย
บะหมี่ยังมีเกี๊ยว แต่โสดนานเลี้ยว
แต่โสดนานแล้ว
ไม่มีใคร
เล่นเองก็เขินเอง
ไม่เอาไม่เอา อ๋ออย่างนี้เลย ห้าบาทสิบบาทก็เอาโอเคเพื่อผู้ชายที่เราชอบ อ่าโอเคอู๊ดสบายดีนะโอเค เดี๋ยวไปคุยกับคนดับไฟก่อน เออ ปาร์ตี้คุณเป็นอะไรคุณปิดไฟทำไม
เดินมายกมือไหว้สวัสดีหนูเลยนะคือหนูน่าจะแก่กว่าเขาแน่ๆ
เดินมาสวัสดีปั๊บเบื่อเลย
แล้วคือ ทรงผมเขาขัดใจหนูมากอะหนูไม่ชอบผู้ชายตัดผมแบบเนี้ย
ลักษณะเหมือนอ่าจริงๆแล้วช่างเนี่ยเขาจะกันข้างหน้าให้แล้วหนุ่มโสดอาจจะสงบสับประงก
เข้าไปหน่อย
ตื่นขึ้นมาเลย
วัยรุ่น
มันเป็นดีไซน์มันเป็นดีไซน์แก้มบุ๋มคุณดับไฟไปทำไม
ชอบคนที่โตกว่า
เนี่ย คุณนะอันนี้ไม่ใช่ลูกครึ่งอันนี้ออกแนวงอนพระประแดงโอเคชอบคนที่โตกว่า
ใช่ชอบแบบว่าคนที่แบบดูโตอะค่ะแต่ว่าเขาดูออกมาแล้วดูแบบทะเลนอะ
ดูวัยรุ่น
ใช่
เปิดตัวออกมาจากสวย
นักเต้นเหรอ
ใครก็ได้ขึ้นมาถีบหน่อย โอ้โหพลอย คุณเปิดไฟ
ค่ะเขาน่ารักทะเลนดี
ใช่ดูมีชีวิตชีวานะ
ใช่อยู่ด้วยคงร่าเริงทั้งวัน
เขาไม่ได้ฟ้อนแบบนั้น
ใช่ไหม
ก็ดี
ยังไงนะคุณทำยังไงนะโอเคเปิดมา อ๋อ
ไม่ได้รำอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้
คือภาษาอังกฤษอยากถามเขาเหมือนกันว่าคำว่า love เนี่ยมันแปลว่ารักหรือแปลว่าคุณนะคะ
โอ้ยตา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 ยอู๊ด
ถ้าไม่ได้ภาษากายให้สะกิดอู๊ดค่ะ
อ่านี่ภาษาอังกฤษไม่ถนัดถนัดภาษากาย
ภาษากายค่ะ ตรงไหนนะ ตรงไหนดีนะภาษากาย
วิงวอนให้คุณผู้ชมในรายการเจออู๊ดข้างนอกให้เอาเปลือกทุเรียนให้ทักทายอู๊ดด้วยเปลือกทุเรียนนะฮะโอเคอู๊ดจะมีความสุขมาก มิ้น
ค่ะ
คุณดับไฟสมัย
ตรงนี้เขาดูโซนเกินไปอ่ะเป็น
เขาไม่ได้ร
ำซุกโซนแล้วก็น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อยุกยิกดูยุกยิก
ใช่ยุกยิกยุกยิกแล้วก็เด็กไปค่ะ
เอาล่ะ
ไม่ใช่แนว
ยังไงก็ตามแต่อ่ะคุณแหมโบกเป็นแท็กซี่เลย
ยังยังยังขอขอว่าเนี่ย
อ่าขอ
ขอพูดขอพูด
มาเลยมาเลยครับผมเชิญเลย
ยูยู
ว่าไปอ๋อว้าวคือพูดโอเคครับ
ยูสอนภาษาอังกฤษไอแต่ไอจะชวนยูไปใช้ชีวิต ด้วยกันไหม
ฮะ
โอ้ เสียเวลาไหมเปลืองไฟด้ คุณผู้ชมทางบ้านขอโทษขอโทษ ขอโทษที่ช็อตเมื่อกี้เปลืองไฟมากขอโทษขอโทษขอโทษคุณผู้ชมขอโทษจริงเอาละหนุ่มโสด สิบสองคนสิบสองคนอยากรู้จักคุณ ส่วนอีก สี่ ห้า คนนี้เขาก็เห็นว่าคุณเด็กไปบ้างล่ะคุณดูเฟี้ยวฟ้าวเกินไปเขาอาจจะไม่ชอบแนวคุณก็ไม่เป็นไรนะ
เด็กไป ยุกยิก
เอาละ สิบสองคนที่เปิดไฟเราจะได้เห็นหน้าเห็นตาหนุ่มโสดคนนี้ชัดๆสักทีนะครับว่าเออหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้างใช่อย่างที่คุณคาดหวังไว้หรือเปล่าเพราะนั้นอ่ะคุณไปอยู่กับคุณอภิสดานะฮะ
มา เชิญเลยค่ะ
อ่ะทีนี้เรามาดูโฉมหน้าหนุ่มโสดกันหน่อยครับ